พี่เกดคะสวดจักรพรรดิแล้วเผลอไปแช่งคนค่ะ คนที่เราแช่งเนี่ยก็ดันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเขา มันเป็นเพราะเราสวดจักรพรรดิแล้วแบบนี้จะเป็นอะไรไหมคะโอ้สูดหายใจลึกๆนะคะ ชีวิตของเขาที่มันดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะคำสาปแช่งของเราหรอกนะคะ เพราะว่าโอ้เราคงไม่มีพลังพิเศษขนาดนั้น ถ้าเรามีพลังขนาดนั้นทุกครั้งที่เราอวยพรตัวเองเราคงเฮงขึ้นตามปากของเราแล้วนะคะการที่เขาดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ยเป็นเพราะวิบากของตัวเขาการกระทำของตัวเขา แต่ในตอนที่เราแช่งเนี่ยค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราเลือกก่อกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราพูดไม่ดี เรามีเจตนาที่ไม่ดี เรามีใจที่ไม่ดีที่มีใจที่เกลียดก่อน แล้วเราก็เลยแบบไปแช่งเขานะคะ มันมีความไม่ชอบเกิดขึ้นที่ใจ แล้วพอนึกถึงคนที่เราไม่ชอบเนี่ย เราก็แบบขอให้ไปตายซะ อย่างบางคนเนี่ยเผลอไม่ได้ตั้งใจนะคะ ลูกเนี่ยก็แบบเมื่อไหร่มันจะตายไปสักทีอ่ะบ่นสามีอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยตายตายเมื่อไหร่จะได้เลิกกันสักที ขอให้มันหายนะเกิดขึ้น เจอลูกนี่ที่เบี้ยวนี่ก็แช่งเขาอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีนะคะ ตอนที่เราแช่งใครเนี่ยนะคะ ก็คือจิตใจอันดำทะมึนของตัวเราถูกหล่อเลี้ยงด้วยความเกลียด แล้วก็ขยายผลเป็นคำพูดแย่ๆ เรากำลังสนับสนุนให้ตัวเรามีพฤติกรรมแย่ๆนะคะ ในตอนสวดมนต์สิ่งที่เราได้คือเราได้บุญ แต่ตอนในที่เราแช่งใครเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราก็คือเราได้นะคะ ก็คือเราได้ก่อกรรมสร้างวจีกรรม และหล่อเลี้ยงเงาดำมืดทะมึนให้กับนิสัยของตัวเอง ดัง ดังนั้นแล้วนะคะ มันจะมีผลอะไรไหม ทุกครั้งที่สวดจักรพรรดิมีผลคือได้บุญ ทุกครั้งที่เราแช่งคนมีผลคือเราเลือกก่อกรรมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามก่อนว่าอยากเป็นคนแบบไหนคะ แต่มันทนไม่ได้ค่ะ ถ้าทนไม่ได้นะ อดไม่ได้ ปากอดไม่ได้เนี่ยนะคะ แปลว่าจิตเรายังไม่มีกำลังและเราไม่ได้อยู่กับการสวดจักรพรรดิอย่างแท้จริง คนที่สวดมนต์แล้วแช่งใครได้เนี่ย แสดงว่าจิตไม่อยู่กับพระ เพราะว่าถ้าจิตอยู่กับพระค่ะ มันจะเป็นความรู้สึกที่เกรงใจหลวงปู่ เกรงใจหลวงตาไม่กล้าที่จะแบบทำอะไรที่ไม่ดี อยากเป็นแฮปปี้มีเด็กดีของหลวงปู่หลวงตา เพราะฉะนั้นคนที่สวดจักรพรรดิแล้วแช่งคนอื่นได้เนี่ยแสดงว่าตอนแช่งอะค่ะ ลืมพระ ลืมสวด ลืมอยู่กับบทสวดนะคะ มันก็เลยนึกได้ว่าขอสักหน่อยนึง ขอจี๊ด ขอจ๊ากสักหน่อยนึง ขอจึ๊กจึ๊กเขาสักนิดนึงนะคะ อ่ะ ก็ต้องกลับมาฝึกตัวเองใหม่ค่ะ แล้วก็มีวิธีไหมคะที่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ทำให้ตัวเราพูดแย่ๆใส่คนอื่นนะคะ ถ้าถามพี่เกดนะ พี่เกดก็มีค่ะ ก็ต้องสวดเยอะๆ เพราะทุกครั้งที่สวดเนี่ยปากมันไปด่าใครไม่ได้นะคะ มันแก้ง่ายๆ ปากตอนด่าคือใจนึกถึงสิ่งที่เกลียด คนที่เกลียดนะคะ แล้วปากมันด้วยความเคยชินก็จะแบบระบายความเจ็บปวด ให้ไปตายซะ ขอให้หายนะเกิดขึ้น ขอให้เจ๊ง ขอให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะตอนที่พูดพวกนี้สมองไม่ได้คิดถึงคำสวดเลย เพราะฉะนั้น วิธีแก้นิสัยก็คือพยายามนะคะสวดบ่อยๆพอตอนสวดเนี่ยปุ๊บใช้ข้อโมทนากับแผ่เมตตานะคะนึกชื่นชมกับอวยพรทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพราะฉะนั้นพอเวลาเจอคนที่มันมาจึกใจแล้วแบบอยากจะแช่งเหลือเกินสิ่งที่มันสะท้อนออกมาคือชินกับการอวยพรกับชื่นชมค่ะขอให้เจริญเจริญไปตามกรรมนะขอให้เจริญโดยฉับพลันเออหลวงปู่คะแล้วพอตัวเมตตามันมากขึ้นเนี่ยนะคะแม้เพียงแวบเดียวที่เขาคิดถึงพระจักรพรรดิไตรสนะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เทวดาแถวๆนั้นไปอบรมสั่งสอนเขาอย่าให้เป็นคนอย่างนี้อีกนะคะหนูไม่อยากต่อวจีกรรมอ่ะมันเปลี่ยนขั้วอารมณ์แล้วก็ลักษณะนิสัยของเราไปแทบทันทีเลยนะคะฉะนั้นแล้วอยากแก้นิสัยที่ปากชอบแช่งคนอื่นนะคะก็ลองใช้วิธีนี้สวดเยอะๆนึกถึงพระนึกถึงหลวงปู่แผ่เมตตากับโมทนาบ่อยๆฝึกใจเปี่ยมรักให้มีความชื่นชมนะคะดังนั้นจากคำถามที่ว่าเขาเป็นไปตามคำสาปแช่งของเราเพราะเราสวดจักรพรรดิจริงไหมเขาเป็นไปตามเวรและกรรมของเขาไม่ได้เป็นเพราะบทสวดจักรพรรดิเพราะบทสวดนี้ไม่ได้มีคำสาปแช่งใดๆเกิดขึ้นเลยแต่คนที่ถามมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแหมทุกครั้งที่สวดเนี่ยมันทรงพลังเราเป็นคนที่มีแบบ energy มีพลังพิเศษที่จะแบบเหมือนมีกำลังอ่ะมีจิตมีกำลังแล้วสามารถแช่งใครได้นะคะ บทสวดจักรพรรดิไม่ได้สนับสนุนให้มีใครมีกำลังเพื่อไปทำร้ายทำลายใครบทนี้มีเพื่อส่งความดีความเมตตานะคะพลังบุญออกไปดังนั้นการที่เขาจะดีขึ้นหรือแย่ลงเป็นเพราะเวรกรรมของตัวเขาและคนสวดจักรพรรดิที่แท้จริงแล้วมีจิตที่สวดมาถูกทางวนเวียนอยู่กับคลื่นบุญจริงๆแล้วเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยนึกแย่กับใครถ้าการที่เรายังนึกแย่ๆนะคะนึกแช่งๆใครได้เนี่ยเป็นเพราะเราเผลอลืมอยู่กับบทสวดลืมอยู่กับพระนั่นเองค่ะไม่ได้มีกำลังขนาดนั้นเพราะถ้ามีกำลังขนาดนั้นทุกครั้งที่แบบว่าขอให้ฉันถูกหวยขอให้ฉันโชคดีมันต้องศักดิ์สิทธิ์และเต็มเป็นเป็นไปตามปากสิเพราะเราสวดจักรพรรดิดังนั้นแล้วจากข้อสรุปนี้นะคะพี่เกดมั่นใจเลยค่ะว่าคนที่เขาดีขึ้นหรือแย่ลงมันเป็นตามวิบากกรรมของเขาแต่ทุกครั้งที่เราแช่งใครอะค่ะเราเผลอเพิ่มกรรมของตัวเราให้ต้องเจอวิบากในวันข้างหน้านะคะอ่าก็กลับมาเนาะขัดเกลาตัวเองอีกนิดนึงฝึกฮึบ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 ไม่พูดอะไรแย่ๆนะคะไม่ส่งอะไรแย่ๆออกไปถ้าจะส่งออกไปคือให้เป็นคลื่นที่ดีมาเป็นแฮปปี้มีนักบันทึกบุญเฝ้าระวังกรรมตนไม่ไปกวนกรรมใครด้วยกันนะคะกรรมของเขาจะเป็นยังไงคือเรื่องหนึ่งแต่บุญที่เราจะทำทำอะไรได้บ้างเป็นโจทย์ใหญ่ของชีวิตมามะมาฝึกมีวินัยขันแข็งในการเป็นนักบันทึกบุญจะได้เป็นเด็กดีของหลวงปู่หลวงตาเป็นเพื่อนกันนะคะหวังว่าจะได้ไอเดียสาธุค่ะ